สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Undawn อีกแล้วนะครับ วัน นี้ผมนะครับจะมา
What do we have here?
พาเพื่อนๆนะครับทำภารกิจนะครับจู่โจมพวกอินทรีนะครับ
Ah, the righteous one.
ก็ภารกิจนี้นะครับก็จะทำร่วมกับคนในแคมป์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ เวลาลง quest นะครับ ก็จะ เข้ามาพร้อมๆกับเพื่อนๆในแคมป์นะครับ ไม่ยากครับ เพราะว่าเพื่อนๆในแคมป์เราส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารับ quest นี้กันหมดเลย สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะ ให้ของรางวัลนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่ต้องลงนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เดินไปตามจุด quest ต่างๆนะครับ พอเราเดินไปตามจุด quest ต่างๆเสร็จนะครับ ก็จะมาถึง ถิ่นฐานที่มั่นสุดท้ายครับของบอส เราก็จัดการรุมสกรัมนะครับ เจ้าบอสตัวนี้นะครับ ช่วยกันยิงนะครับ กับคนในแคมป์ แป๊บเดียวครับ ไม่ยากครับ กระสุนก็ไม่เปลืองนะครับ กระสุนก็เราก็เติมมาตั้งแต่ตอนที่เข้ามาใน quest ตอนแรกครับ ก็จะมีกล่องเติมกระสุนให้เรา เราก็ใช้กล่องเติมกระสุนในภารกิจนี้ได้เลย นี่ครับ เราก็ช่วยๆกันยิงกับเพื่อน
Evil turn you to ash.
ผมว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ เพราะว่า เราก็ได้เจอกับเพื่อนๆในแคมป์ด้วยนะครับ
A true mercenary believes that they have to complete their assigned mission,
เพราะปกติเราทำ quest รายวันหรือว่า quest หลักนะครับก็จะไม่ค่อยได้เจอกับ เพื่อนเท่า ไหร่
no matter the cost.
ภารกิจนี้เราก็จะเจอเพื่อนของเราในแคมป์เกือบทุกคนเลยนะครับ ช่วยกันยิงเข้าไป
Your suffering and cries are what validate my power.
Look into my
Ah, be
จากคลิปที่
eyes.
still my beating heart.
แล้วนะครับ ผมเลเวล 40 กว่านะครับ ตอนนี้นะ ครับผมก็มา
Exactly what I tell you.
สิ้นสุดที่เลเวล 51 สำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยทำเซต 50 ครับ ตอนนี้ เปลี่ยนมาใช้ปืน AK แล้วครับเพื่อนๆ เพราะว่า damage มันค่อนข้างสูงครับ ถึงมันจะส่ายนะครับ แต่ว่าเวลาเราปิด ซอมบี้หรือว่าปิด monster ตัวต่างๆครับ มันก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เวลาติดคีก็จะค่อนข้างรุนแรงนะครับ เราก็ช่วยกันยิงไปเรื่อยๆครับ เลือดของบอสตัวนี้ครับจะมีทั้งหมด 4 หลอดนะครับ
Look into my eyes. You will do exactly what I tell you.
สำหรับสายฟรีนะครับเกม นี้ก็ยังอยู่ได้นะครับ เราก็ฟาร์มทรัพยากรนะครับ
It's just a way to survive.
ฟาร์ม คราฟของบ้าง นะครับ
So what if you become a little
ถ้า เพื่อนๆได้ของม่วงกันแล้วนะครับ ก็
bloodthirsty?
ถ้ามีทรัพยากรเหลือๆหน่อยนะครับ ก็เอาไปขายนะครับที่ตลาด เราก็จะได้เงินมาเอาไว้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังใช้ของฟ้าอยู่ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ของฟ้าก็ใช้ได้นะครับ บอสจะตายแล้ว
I never knew an ant bite
เรียบร้อยครับผม
could hurt this much.
เสร็จสิ้น quest นะครับ
It's finally over. Split up and collect anything the Eagles dropped. There should be some good loot.
นี่ครับก็จะเป็นของรางวัลที่ทางกิจกรรมแคมป์มาให้มานะครับ พอจบ quest นะครับ มันก็จะพาเราออกจากหน้า quest นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับแคมป์นะครับ ก็อย่าพยายามพลาดกิจกรรมนี้กันนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็รับของรางวัลได้เยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ